สวัสดีค่ะ นี้เป็นไฟหน้าสามห่วงนะคะ เฉพาะคู่หน้านะคะ โคมขาวเพชรงาน Depo งานนำเข้าจากไต้หวันนะคะ ตอนนี้แยกขายอยู่นะคะ แบ่งขายอยู่ สามคู่นะคะ เฉพาะคู่หน้าอย่างเดียวนะคะ ย้ำ พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โปรโมชั่นเซลล์นะคะ พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ปกติ สองพันห้าสิบ นะคะ ตอนนี้เอามาลดราคา สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ คู่หน้าซ้ายขวางานสวยๆเลย อ่า ยี่ห้อ Depo นะคะ สามห่วงทุกรหัส ใครใช้ Ee หรือว่า Ae หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆ ขอบคุณค่ะ